มาแล้ว มาแล้วครูแตน เอา มากินหมูกระทะซื่อๆ เจ้าก็มาแต่งหน้าเนาะครูแตน เจ้าสิแต่งไปโชว์ผู้ใด
ก็เผื่อมีผู้วงผู้บ่าวมาแล้วน้องอ๊อด
โอ้ย แล้วหมู เบิ่งหมูว่าแม่นไหม้โดดตีนี่น่ะ
เอา หนูก็
โอ้ตาย
โอ้ย มันจะไหม้อะไรนั่นน่ะ มันนั่นน่ะ เอาน้องอ๊อด มาร้านอาหาร จะมาให้หน้าดำปี๋หลี ปากไม่แดง
ตอนนี้หนูขอจองกันเด้อ จะโชว์พี่น้อง ตอนนี้ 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 ตอนนี้
โอ้ กินใส่หมดทางนั้น
ก็เกรงใจเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เกรงใจอยู่ครูแตน ด้านหัวดอนหวาย
พี่ขอตอนนี้ได้ไหม ตอนเดียว
เอากระดูจองแล้วเด้ แต่ถ้าหนูจะใส่คำว่าจองเห็นครูแตน ถ้าครูแตนจะขอเนาะ
พี่หิวมันเนี่ย มันไม่ค่อย
แบ่งอยู่พี่น้อง ฮะ
เสียงมันเข้า
หืม
อ๋อ ได้อะไรกิน
มื้อเช้าอีหยัง
เออ เมื่อเช้า
ว่าสิจอดหมูปิ้งอันหนูมาสาย หนูก็เลยบ่กล้าจอดใส่เลย
แล้วแม่เป็นยังไงสบายดี
อยู่บ้านผู้เดียว
ไม่รู้แล้วแหละว่าแม่ไปแล้ว เออ น้องออส
อีหยังอีกเลย
เมื่อเช้าเจอน้องอาย ได้คุยกับน้องอายยัง
คุยกับเราทุกมื้อ
เออ น้องออส ไอ้นี่นะ
อุ้ย ยุง ยุง แต่ว่ามียากันยุงอยู่
เมื่อเช้าได้กินไอ้นี่ไหมน้องออส ก๋วยเตี๋ยว
กินเอง ขอบคุณผู้ปกครองหลายๆ ครับ พี่น้อง ได้กินแล้วแซ่บครับ อื้อหือ
เออ น้องออส ตอนเที่ยงอะน้องออสไปกินอะไร
ไปกินอัน เอาเห็นหนูออกไปเยอะเหรอ
เออ วันนั้นน่ะ กินเถอะ กินเถอะ
กินผู้เดียวซะครูแตน แต่ถ้าหนูจะใส่คำว่าจองมาเฮ็ดหยัง ถ้าจองแล้วครูแตนจะหยิบไปจังซี่ ครูแตนจะไม่
ก็ให้พี่กินบ้างไปแล้ว วันนี้พี่หิว
ก็ฮู้อยู่ดอกว่ามื้อนี้อันมาเลี้ยงกันน่ะ ก็ให้หนูกินนำแน่
ใครเลี้ยง
ก็เจ้าเว้า
หารกันคือเก่า
โอ้
ใครจะไปเลี้ยงกินทุกวัน
จะใส่เว้าคำว่าจองเฮ็ดหยัง
เดี๋ยว
ถ้าเว้าไปแล้วบ่มีความหมายนั่นน่ะ
แยกโต๊ะเด้อ เดี๋ยวพี่ไปนั่งกินตรงนี้ก็ได้ นาวา มาหาครูแตนเร็ว ลูกชายหลานนี่หล่อ
เออ มาสวัสดีลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครูแตนไลฟ์สดอยู่ เห็นไหม โอเค ไปลูกไป หล่อ
ลูกชายครูแตนพี่น้อง
เอาแบ่งให้
มัน อุ้ย <laughs> พี่น้อง แบ่งให้ ดำปึด แบ่งให้ โอ้ย ซาบซึ้งน้ำใจแท้
ไม่ได้แบ่งง่ายๆ เด้อ